สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ข้อยก็ได้มาฮอดหัวดานตาหมอแล้วเนาะค่ะ มาเอาก๋อยพี่น้องเอ้ย เห็นนี่เงาก๋อยกะ มาเจอพอดี เป็น มาขุดก๋อยนำกันพี่น้อง วันนี้ได้โอกาสขึ้นมาเอาก๋อยพี่น้องเอ้ย พ่อบ้านเพิ่นแล้วเวะแล้วงานแล้วก็พากันขึ้นมาเอาก๋อยแล้วก็เอาฟืนพร้อม หลังจากเอาบุญออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว แล้วก็ เมื่อเอ็ดได้กินพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ค้ำได้ขายดอก
จับงัดออกมึงดู ได้อยู่บ่ นี่ตัดเครือมันนะ เป็นหนามเลยนะ เอาเสียมสับเบาะเครือมันนะ เนี่ย เอาพร้าฟันออกก็ได้
พอดีเอาพี่น้องเอ้ย ใบมันเหลืองพอดีเอา พอดีมัน
ปล่อยได้ คือปล่อยคักได้
<laughs> ได้แล้ว โอ้ หัวก๋อยก็เนาะ สำหรับบางจังหวัดเขาเจ้าก็มีนิยมกิน บางจังหวัดก็นิยมกินพี่น้องเอ้ย
สีเหลืองอย่างดี
โอ้ เป็นก๋อยไข่ได้พี่น้อง นี่มันเหลือง
สับให้พี่น้องเบิ่งดูหั่นน่ะ จักหน่อยเอาพร้านี่เจาะเบิ่ง เอามีดอิโต้
สับก็ได้ เบิ่ง สับให้พี่น้องเบิ่งก่อน ก๋อยไข่พี่น้อง หัวมันเหลือง ถ้าก๋อยพร้าวก็หัวขาวแล้วก็หัวใหญ่พร้อม
มันมีหลายชนิดบอก
มีหลายแบบ มีหลายชนิด
อ๋อ สิงัด เอาเสียมงัดเอา เสียมงัดเอา อย่าไปจกนะ
ขุดอีกก่อน เมื่อเอ็ดมันเวลามันเป็นแล้วก็ตากแห้งไว้พี่น้อง พอดีได้ของมาต้อนแม่ มันแห้งแล้วก็จะเอามาฝากยาย ฝากแม่แต่พุ้นแหละ แต่บ้าน
งัดเลย โอ้ย ของกิน ของแซ่บอีสาน โอ้ สับหูมันแล้วล่ะ โอ้ ขี้หินพี่น้อง
อ๋อ เอาไง ผลไม้ป่าพี่น้อง ผลไม้ใต้ดินเขาเจ้าเอา
เออ
อ๋อเงาเดียวนี่ก็พอแล้วเนาะอันนี้เนาะ
ฮึบ
อ๋อหัวบางใหญ่พี่น้อง
โอ้ยบ่ได้ตัวโทรมาเนาะบัดนี้
อ๋อ โอ้ เงาเดียวนี่ก็พอพี่น้องเอ้ยได้เต็มกระมังพอได้นี่
ได้ยัง จักร้อยนั่นนะ เออ เออโอเค
หัวบางใหญ่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ค่อยก็ละเอามือเอ็ด มันเป็นแล้วก็ตาแห้งไว้พี่น้อง ตาแห้งก็ เอามือไว้ฟ้าแม่แต่บ้านเมื่อยามยายเป็นของต้อนของฟ้าก็ได้พี่น้อง เอ้ย ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
ย่างย่างย่างเมื่อได้เชื่อมเชือกกลางหินมาเลย
แซ่บได้ก่อยทั้งพี่น้อง เพราะว่า อยู่ทั่วเขาภูพานพี่น้องเอ้ย ทางบ้านพี่น้องเคย ได้กินอยู่บ่เคยมีอยู่บ่พี่น้อง
ตัวเที่ยงพุ่นละ ลงไปพุ่นละ
ตัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ย ผลไม้ใต้ดินนะนี่ อาหารธรรมชาติ หากินยากได้พี่น้อง อยู่เทือกเขาภูพานมันสิแซ่บหัวกอย หวานมัน
อยู่ที่ราบสูงภูพานนี่นะ แซ่บมากกว่าอันอาหารนะ
อาหารได้หลายอย่างพี่น้อง ได้คู่อันคู่แนวเทือกเขาภูพานเนาะอุดมสมบูรณ์เผ่าผู้ไทย เอาใส่ถุงมือแล้วพี่น้องอันนี้มัน ได้หาบละเลย เห็นที่บ่ถุงพายนี่จ้ะ
มีเลาะบ่เท้า เลาะอันนั้นมันออกแล้ววะเลาะ
เอามือเบิ้ลนี่ละ
อันเลาะหะมันวะ
ต้องตัดนี่มันออกบ่
เอาตัดก่อน มีเอามีดบางมานำเนาะ
ไม่ได้เอามา ตัดอันนี้มันออกพี่น้อง พลุงพลัง
เดี๋ยวสิหาตัดไม้ ตัดฟืน โอ้มดแดงก็ไหลเนาะมองนี้เนาะนี่จะหามดแดง
อยู่เทือกเขาภูพานกะ อาหารการกินก็โอ้เลี้ยงผู้คนหลายหมู่บ้านนะพี่น้อง
หมดจังหวัดอื่นไปแล้วมา
ฮอดจังหวัดอื่นมาเอาก่อยเนาะพี่เพราะว่ามันแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ก็เขตหมู่บ้านเนาะก็กินแบบอนุรักษ์พี่น้องเอ้ย ถ้าเอาหลายมันก็ดับ ถ้าเฮาไม่เอาปีนี้ก็มันก็เน่าพี่น้องเอ้ย
มันก็เน่าทิ่ม มันก็เป็นหัวไม้
เน่าทิ่มแล้วก็ป้งเป็นหัวไม้คือเก่าพี่น้องเอ้ย หลายก่ออยู่พี่
ลึกแท้ เอามือไหว
ผู้ดานตาหมอนี่ก็เป็นผู้ประจำหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย ส่งลูกเต้าเล่าหลานเล่นก็อยู่นี่แหละ หาหน่อไม้หน่อแมง หาเห็ดหาหอนเพนลือขาย ก้อยนำมื้อนี้
เป็นเจ้านายใหญ่โตก็หลายคนแล้ว
เป็นด็อกเตอร์เนาะ เป็นด็อกเตอร์ เป็นครูบาอาจารย์ก็หลายพี่น้องเอ้ย
ย้อนหน่อไม้
ย้อนหน่อไม้ ย้อนก่อยนี่แล้ว <laughs> ดานตาหมอเลี้ยงผู้คน ทั้งหมู่บ้านแล้วก็ต่างจังหวัดอื่นก็มาอยู่พี่น้องมาเอา แต่ว่าทางคณะกรรมการหมู่บ้านเขาเจ้าบ่ให้เอาหลาย กินแบบอนุรักษ์ ถ้าเอาหลายมันก็ดับ อ๋อ ไข่แด่เนาะบัดนี้เนาะ
เออ ไข่แด่ เออ เอาหรือบ่น้อยๆ นะครับ ปะ
เอาไว้มัน เอาไว้ มันก็เน่าเด้
ปะมันเกิดใหม่ ก็เฮาเอาแบบนี้แล้วมันก็มีเน่า มันมีในเครือมันนะ เออ ปุไว้
ฝังไว้นี่เนาะ
เออ ปุไว้หม่องนี้ก็เกิดใหม่คือเก่ามันเนี่ย เออ นั่นแหละ เออ น้อยมันเนี่ย มาปีหน้าก็มาเอาบาดนี้ มันหำใหญ่มันนี่นะ ต้นใหญ่ๆ มันนี่นะ มันเน่า
ปุไว้พี่น้อง เอาฝังไว้ หัวน้อยมัน ถ้าหัวใหญ่มันจะเน่าเอาไว้ วิดีโอหน้าค่อยพ้อกันเด้อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ที่แวะมาชมและก็ให้กำลังใจพี่น้อง สวัสดีจ้า